ขอคออี่นิดนึงผกต่อให้แต่ว่าพอดีพอดีไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือพรรคเราเนี่ยทำเท่ากันก็อ,อาจจะโดนเปยดธรรมชาตินะครับ,รบผมเนี่ยเห็นเห็นเอบ้อยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับผม,ผมขอพูดพูดเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องนี้เพราะว่าผมให,ให้ให้สภาพสื่อมาระว่าจุดยืนจุดยืนในสิ่งที่ทจริงเราควรจะทำเนะน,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 นี่ยคืออะไรและวันดูนฉบับนี้ได้มา AF ได้ไนะ ิวัตรัฐประหารนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีาการเลือกตั้งเราเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่คนต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาในการที่จะเข้ามาลงทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องดูว่ากฎระเบียบเราเนี่ยมันมาถูกคันลองหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยมีความจําเป็นที่จะต้องปรับตรงนี้ส่วนตัวของพรรคไทยเนี่ยก็ รอฟังเสียงของพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องประชาชนาจะให้เปลี่ยนไหมหากจะให้เปลี่ยนเรายินีจะเปลี่ยนนะครับในส่วนตัวของพวกเราเนี่ยก็จุดยืมก็จะมีาการแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องเกี่ยวกับเป็นหมวดหนึ่งหมวดสองไว้นะครับในขณะเดียวกันในหมวดที่จะแก้หากแก้ทั้งฉบับได้ก็ก็แก้โดยเวน้นหนึ่งสองแต่หากที่มีความจําเป็นที่จะต้อง แก้เป็นรายมาตราก็จะขอเป็นสามเรื่องนะครับสามเรื่องนี้ก็ได้แก่เรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินที่ณปัจจุบันก็มีปัญหาอยู่อย่างที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมการบังคับใช้กฎหมายให้ชัดเจนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึง่งแล้วก็เรื่องที่สามก็คือความเหลื่อมล้าซึ่งความเหลื่อมล้ำเนี่ยจะมี2ประเด็นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรักษาอาการเข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องของการศึกษาซึ่งซึ่งสามเรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นสําคัญที่มีความจําเป็นที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษครับ แล้วก็จัดทำฉบับใหม่แลฐธรรมนูญใหม่ก็เห็นชอบเนาะเห็นชอบนะครับเจนๆรบกวนอาจารย์เชษช่วยกาเป็นตัวอย่างหน่อยครับคือพอดีพอดีเราเรามีความไม่สบายใจในเรื่องนี้อยู่การปละเย็นกับการเมืองโดยเฉพาะพักเพื่อไทยนะฮะเรา